ยาสีฟันฟลูโอคาริล Original Direct Asia ประกันภัยรถยนต์ออนไลน์ L'Oreal Elseve six Oils Nourish
ต้าพาราด็อกนั้นอยู่ตู้ที่สี่
ฟังพวกคุณรู้เลยว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ใช่เลย
กลุ่มแฟนคลับพาราด็อกครับคิดว่าคุณต้าเขาอยู่ตู้ไหน
เฮ้ยเฮ้ยดิ ผมบอกว่าเบอร์หนึ่งไม่ใช่ไง
ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าต้าพาราด็อกอยู่ที่ตู้ไหน
ได้เวลาเฉลยแล้วว่าต้าพาราด็อกซ์อยู่ตู้ไหนกันแน่และใครที่สัญญาอะไรไว้จะทำได้ตามที่พูดหรือเปล่า
หนึ่ง หนึ่ง ตู้หนึ่งหนึ่ง ตู้หนึ่ง
โอ้ยปัดรอเลย
ต้าพาราด็อกอยู่ตู้หนึ่ง
รู้สึก
ต้ายังไงดีฮะ
คนนี้เลยครับพี่ไอคนนี้เลยครับ
เหมือนมีคนจะเอาหน้าให้เหยียบ
หัวจุกนี่เลยครับพี่
เคลียร์ก่อนนะเคลียร์พี่ก่อนนะ
ไม่รู้แผลมีหลายเคสมีหลายเคส
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ไอ้ต้า ไม่บอกตู้อื่นวะ
ตอนแรกฟังพี่ป๋องก็รู้สึกแบบโอ้โหแสดงว่าแกรู้จริง
ยืนมองท้องฟ้าจังหวะฟ้าเนี่ยสระอาเนี่ยหางมันสั้นไปนิดนึง เบอร์หนึ่งเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย
ถ้าใช่เอาตีนมาเหยียบหน้าพี่ได้เลย
พูดแล้วนะ
ครับพอตอบปุ๊บก็โหเป็นห่วงเลยครับ
คุณวาดครับ
ครับ
เอาทีละแผล
สุดๆไปแล้วไหนๆเขาก็สุดไปแล้ว
พันหนึ่งก่อนพันหนึ่งก่อน
มาโจ๊กเราลูกผู้ชายโจ๊กพูดคำไหนคำนั้น
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
แบงค์พาราดอก
หนึ่งพันพาราดอกมีลูกเป็ดด้วยมีลูกเป็ดด้วยคืออะไรวะ
เฮ้ยเก็บไว้มันอาจจะมีมูลค่านะเว้ย
แต่นี้
แบงค์ขวัญถุง
มันไม่ใช่เงินสกุลประเทศนี้ ถ้าอยากรู้ว่าซื้ออะไรได้ไปถามพวกนู้น
เรื่องเล็กเคลียร์ไปแล้ว
อ่านี่เคลียร์ถือว่า
นี่
นี่ครีมครีมเลย
ถ้าเป็นถ้าเป็นตู้ที่หนึ่งจะถูกเหยียบหน้าเขาประกาศไว้
เราลั่นวาจาไปแล้วเชื่อผมพี่ เอ๊ะคอมันตั้งเป็นเอ็นเอ็นนิดหนึ่งเอ็นนั่นแน่ นั่นแน่ ชอบ
อันแน่
เอาไง
ฮะปล่อยไว้เถอะ
เออเออ
กูไปกินข้าวต้มร้านเขาฟรีตลอด
รอดแล้วเราโอ้
อ่ะปรบมือให้พี่ป๋องครับโอ้โห ถือว่ารอดพ้นไปได้
อันนี้เรื่องส่วนตัว แต่ว่าเรื่องเรื่องของเกมเนี่ยพี่ต้าเนี่ยออกมาจากตู้หมายเลขหนึ่ง สิบแปดคะแนนนะครับดันมีตู้ที่คะแนนน้อยกว่านะสิครับอย่างตู้หมายเลขหกเนี่ยเขาเชื่อว่าไม่ใช่พี่แค่สิบคนเท่านั้นเองนะครับอ่ะผมแจกก่อนแล้วกันนะมีเสียงลับที่สามารถเอาชนะศิลปินต้นแบบไปได้นะครับนั่นก็คือเสียงลับในตู้หมายเลขหกรับเงินรางวัลไป หนึ่งหมื่น บาท
อ่ะ
แล้วก็พี่ต้าครับเพื่อนพี่ตอบผิดทั้งวงเลยครับ
เอาง่ายๆผมร้องผมยังรู้สึกว่าเอ้ยเสียงไม่เหมือนตัวเอง
ครับ
แล้วร้องไปยังรู้สึกได้
อ่ะเอาละครับ
ลุยกันต่อดีกว่าคุณเป๊กเข้าสู่การแข่งขันรอบที่สองกัน
ครับผม
เพลงที่ใช้ในการแข่งในรอบนี้ครับเป็นเพลงที่ทุกคนต้องร้องตามกันได้นั่นก็คือเพลงนี้
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ
คือเพลง Love นั่นเองนะครับ
ครับผม
ก่อนจะกลับเข้าไปในตู้รอบที่สองครับบอกอะไรกับพวกเราแฟนคลับในสตูดิโอไหมครับ
ก็ยังเชื่อมั่นในแฟนคลับ
ครับ
เชื่อมั่นว่าน่าจะรู้ ก็สังเกตกันให้ดีแล้วกันยังไงก็เชื่อมั่นครับ
ครับผม
เชิญ
พี่ต้าไปเตรียมตัวครับ ห้าตู้ด้านหลังนี้นะครับเราจะโหวตตู้ที่ไม่ใช่ต้าพาราด็อกซ์นะครับย้ำว่าตู้ที่ไม่ใช่ต้าพาราด็อกซ์นะครับตู้ที่ถูกโหวตมากที่สุดตกรอบครับ
พี่พาราด็อกซ์พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ ทุกคนในสตูดิโอพร้อมไหมครับ ลุยกันต่อนะฮะกับเสียงลับจับไมค์
ต้าพาราด็อกซ์ทั้งห้าตู้กับเพลง Love นะครับถ้าพร้อมแล้วจัดไป
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามาโอบกอดฉันไว้แผ่วเบา โอ้ความรักที่อ่อนหวานโดยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดู เธออยู่ไหน เจ้าความรักฉันอยากพบเธอ
มองจนทราเวลาฟ้าดำ
มองทะเลฉันคงเข้าใจ มีความงามขึ้นมาครั้งใด เป็นพบเธอ อยู่ข้างใน จะทำให้โลกสดใส แล้วก็ทำให้ฉันเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้ เป็นเพราะเธอ โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉัน ไว้แผ่วเบา โอ้ความรักที่อ่อนหวานโดยความงาม พาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดู เธออยู่ไหน เจ้าความรักฉันอยากพบเธอ
ถึงเวลานะครับที่ต้องหยิบรีโมทออกมาและทุกคนกดโหวตได้เลยครับ หมดเวลา
นักคอมครับ คิดว่าตู้ไหนที่ไม่ใช่คุณต้า
คุณว่าน
คุณน่ะ
ทำไมคุณทำไรขนาดนี้คุณว่าน
คุณให้เขาตั้งตัวก่อนดิ
ผมเห็นน้ากำลังแบบนั่งเคิม
เนี่ย
โอ้
ถ้าไม่เขาสะดุ้งเดี๋ยวเบาหวานน้ำตาก็ขึ้นอีก
ผมก็เลยหยอกนาเล่นดูก่อน
คิดว่าไม่ใช่ใช่ไหมครับผมว่าเบอร์สามไม่ใช่ครับ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเสียงเขาแปลกกับเพื่อน
แล้วคิดว่าคุณต้าเป็นไง
ฮะ
เสียงก็เป็นไง
เสียงก็จะนิ่มๆหน่อย
นิ่มเป็นไงร้องไงเพลงเมื่อกี้ร้องไง
โอ้ความรักอยู่ไหนอยู่บนฟ้าอะไรเนี่ย
ก็ไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ
ท่อนไหนวะ
อ่ะพี่นุ้ยพี่นุ้ยเลือกเบอร์อะไรไปครับ
นุ้ยว่ายากมากนะฮะครั้งนี้แต่จับคำเดียวเลย
คำว่าอะไรครับ
มองจันทรามองจันทรา ตู้หนึ่งร้องแบบนี้พาราดอกไม่ได้ร้องแบบนี้แน่นอนฮะ
ขออีกที
มองจันทรา
เกลียดปาก
คำนี้คำเดียวที่ทำให้นุ้ยกดเบอร์หนึ่งไปฮะ
หรือว่าจะรวมวงพาราดอกหน่อยถามสักนิด
พี่พาราดอก
แล้วกัน
คิดว่านักร้องนำของพวกคุณนะครับคุณต้าเนี่ยเขาอยู่ตู้เบอร์อะไรครับ
โอ้ยเสียวเลย เลือกเพราะชื่อสองแล้วกัน
โอเคครับ
ก็เลือกตู้สอง
อ่ะตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับพวกเราครับที่เราจะมาดูเฉลยครับ
โอ้ความรักโปรดมองฉันบางเวลาโอ้ความรักโปรดมองฉันบางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจเธอเข้ามาโอบกอดฉันไว้แผ่วเบา
โอ้ความรักที่อ่อนหวานโปรยความงามโอ้ความรักที่อ่อนหวานโปรยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดูเธออยู่ไหนเจ้าความรักฉันอยากพบเธอ
มองฉันทาเวลาฟ้าดำบอกทะเลฉันคงเข้าใจ มีความงามขึ้นมาครั้งใด เป็นพบเธออยู่ข้างใน เธอทำให้โลกสดใส และก็ทำให้ฉันเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้เป็นเพราะเธอ โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉันไว้แผ่วเบา โอ้ความรักที่อ่อนหวานโอ้ความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดู เธออยู่ไหน เจ้าความรักฉันอยากพบเธอ
เธอทำได้
ทุกทุกอย่างโอ้ความรักฉันรักเธอ
วู้ฮู้ต้าพาราดอกอยู่ตู้สอ
ครับผม
ง ทายถูกกันหรือเปล่า ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ถูกกันครับว่า
ส่วนใหญ่ถูกครับแล้วก็พอเปิดออกมาเสียงลับของเราบวกกับพี่ต้าตัวจริงแล้วเนี่ย ก็แปลกๆอยู่ดีแล้ววันนี้
ดูเหมือน
แต่แต่นุ้ยอยากจะขอเปลี่ยนเป็นเลือกตู้สี่เลยได้ไหมฮะ
<laughs>
หล่อมากนุ้ยหล่อมาก
แม่
เราดูคะแนนกันเลยไหมล่ะ
ดีสิครับท่าน
ครับผม
มาแล้วครับตอนนี้นะ
ทุกคนฮะเชิญประจำหน้าตู้ของตัวเองเลยครับ
เชิญประจำหน้าตู้เลยฮะ
เรามาดูผลโหวตกันนะครับ ตู้ลับที่ถูกโหวตมากที่สุดจะต้องตกรอบไปก่อนนะครับ จะเป็นตู้หมายเลขสองที่คุณต้าพาราด็อกศิลปินต้นแบบของเราอยู่หรือเปล่า
ครับผม
เราก็ไม่รู้นะครับและคนที่ตกรอบคือ
ต้องมาลุ้นกันว่าใครจะถูกโหวตตกรอบไปเป็นคนที่สองแต่ที่แน่ๆสาวๆทั้งสตูดิโอน่าจะลุ้นให้สุดหล่อตู้ที่สี่ยังอยู่นะครับเนี่ยไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
ตู้หมายเลขหนึ่งฮะตกรอบไปก่อนครับ
เชิญครับเชิญทั้งห้าท่านด้านหน้าเลยครับเชิญครับ
ขออนุญาตนะฮะนี่
กัปตันอะไรนะ
ของขาด
ผมมีวงดนตรีของตัวเองครับปกติวงผมไม่จะไม่มีมือกลองครับต้องไปยืมมาจากวงอื่นครับแบบ ต้องคัดเฉพาะหน้าตาดีๆด้วยครับฝีมือเดียวไม่พอครับ ที่มารายการ Hidden Singer ก็ว่างว่างอยู่ครับ ก็ ว่างอยู่แล้วก็ผมก็ร้องเพลง Paradox อยู่บ่อยๆครับแล้วก็เพราะว่า ผมผมเก่งครับ
อ่าไม่งั้นเป็นตัวแทนพูดอะไรถึงวง Paradox หน่อยดีกว่า
ก็ขอขอเบอร์มือกลองคนเก่าหน่อยครับผม <laughs> จะให้มาตีแทนพี่โจอี้ครับแล้วเอาพี่โจอี้มาอยู่กับผม
อ่าอ๋อ
ขาดของขาดของเขาอยากเติมเต็มอยากเติมเต็มวงเขาอ่าไม่เป็นไรฮะแต่ว่าถือว่าตกรอบไปก่อนขอบคุณมากนะคร
เทิร์นจะเทิร์นของ ครับขอบัคุณครับกัปตัน
บ ขอบคุณกัปตันมากเลยครับ
อ่าครับนัวเนียกันพี่ต้าแบบ พี่ต้าดึงหน้าออกนิด
แฟนคลับแฟนคลับเนอะ
ๆครับ แต่ว่าผมขอดูคะแนนก่อนว่าคุณกัปตันเนี่ยตกรอบไปด้วยคะแนนเท่าไหร่ขอดูคะแนนครับ
โอ
โอ้ย้
พีคพีคแต่
ส่วนตู้อื่นๆนี้สูสีอีกแล้วครับพี่ต้า
เสียวเหมือนกันเพราะว่า <laughs> คือท่อนที่ร้องเนี่ยมันสั้นมากนะครับ
ครับ
นอกนั้นเป็นท่อนร้องรวม แล้วก็โชคดีที่แฟนเพลงก็ยังมั่นใจ
ครับผม
ครับ แม่
เริ่มแล้วตอนนี้คือเริ่มปรับหูได้แล้วว่าเป็นต้าพาราดอกยังไงนะฮะผมว่าในรอบต่อๆไปน่าจะสนุกมากขึ้น
ครับผม เราพักกันแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาพบกันกับ Hidden Singer Thailand
เสียงลับ
จับไมค์
Presented by สี่สิบแปด ปีสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส
ครับวันนี้ลุ้นมากครับ กลัวมากแล้วก็ตื่นเต้นมาก ถ้าเกิดอยากจะดูรายการสนุกๆแบบนี้อีกนะครับ กดด้านนี้เลยครับ